พวกเราเพียงเท่านี้แล้วก็ขอเชิญท่านนิพนธ์ได้เล่าเรื่องกฎหมายความสงบเรียบร้อยให้พวกเราฟัง
เราเข้าไปเนี่ยเราจะเสนอกฎหมายจัดตั้งสอบต
ประชาธิปัตย์หมายเลขสิบท่านเข้าคูหามีบัตรสองใบเพื่อที่จะเข้าไปกาเบอร์สิบขอให้พี่น้องในวันที่สาม กาเบอร์สิบ กาเบอร์สิบ
นี่เราจะช่วยรถกระดานนี้เราพี่น้องครับทำสักอย่างก็เรื่องจากลุ่มซี่เลนคือรถ พี่น้องครับ ว่าเรื่อง จากกรุงเทพไปเสียวันเลยนั่งรถไฟ วิ่งเลย ไม่สามารถทำได้ครับพี่น้อง
ต่อเนื่องกันมาหลายวันแล้วที่ต้อง